สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Brawl Stars กับ brawler ที่มีชื่อว่า มิโกะจะนิโกะเอ้ยเดี๋ยว เริ่มปิดรบกวน แป๊บนึงทุกคนปิดรบกวนแป๊บนึง เอ๊ะ แล้วเครื่องนี้มันปิดรบกวนอยู่นี่ไงปิดก่อน เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวมัน เด้งข้อความมารัวๆสำหรับ มิโก้เนี่ยก็อย่างที่ลงไปใน ไอ้นี่นะว่าได้ hyper charge มาซึ่ง hyper charge ของตัวละครตัวนี้นะมีชื่อว่าทดสอบระบบเสียง ซึ่งเพิ่มเติมของท่าไม้ตายของมันก็คือ ทำให้ ท่าไม้ตายเนี่ย มี stun อีก 1.5 วิ และเพิ่มความเสียหายต่อมิโก้ลดความเสียหายมิโก้ 25% เพิ่มอีก 20% แล้วก็เคลื่อนที่เร็ว ขึ้น 20% นะ ซึ่งบอกตามตรงว่า จะมี ข้อจำกัดนิดหน่อยตรงที่มิโก้ไม่ ulti แล้วคือ ulti เลย เป็นหนึ่งในที่ hyper charge ที่ไร้ประโยชน์ที่สุดในเกมหรือเปล่านะ ก็จะมีประโยชน์ก็ได้นะมิโก้ stun ได้ จะลองเล่นในโหมด ศึกชิงบอลแล้วกันกับลูกเตะ อันนี้ด่านอะไรเนี่ย อ๋อด่านนี้โอเค แล้วเราไปเล่นกันเลยดีกว่าทุกคน โอเคก็มาสักทีโอ้ เมื่อกี้คือ อืดมาจากไหน มันมีการเล่นพลาด กันได้ แล้วก็ เมื่อกี้จะเตะแบบพิเศษแต่ว่าเตะไม่ไป อัดตอนคืนก็จะไม่รู้ว่าจะพูดอะไรทุกคน งงมาก โอ้ย โอ้โห แล้วฝ่ายตรงข้ามมีการแบบ คือเมื่อกี้ก็จะไม่ออก งงนะ งงนะ แล้วลิโก้เกิดว่า เอาไม่ ไปรับได้เฉย รับได้เฉย แต่ไม่น่าจะได้รีวิวนะ มีแกดเจ็ตเนี่ย เอ้ย ไฮเปอร์ชาร์จเนี่ย เอา โอ้ เดี๋ยว โป๊ก 4,000 เฮ้ย ใครกัน ใครกัน ลอรี่หรือแลลี่ ทำไมมันแรงงั้นน่ะ โอ้โห มิโก้อย่าหาถือบอลนะทุกคน ไม่งั้นมัน แล้วเขาก็เสก เล่นลอรี่ทิ้งไป ฉันจะพาเธอลอยขึ้นไปแล้วก็มาหลวงอีนี่ก่อนเลย ลอรี่ นี่อุตส่าห์แบบเป็นตัวเคาน์เตอร์มาแล้ว นี่เอ้ยขอให้ได้ใช้ไปใช้ก่อน ไม่ได้ใช้ทั้ง 0.5 วิเลยทุกคน แล้วลิโคคือ เวอร์มาก อ่ะโอ้คิดฉัน แต่เป็นประโยชน์เลย อ่ะแต่ลิโคฝ่ายตรงข้ามเล่นเก่งจริงนะทุกคน แต่เสียงเบาไปขออภัยด้วยทุกคน โอเคถ้าเราเล่นแบบเดียวน่าจะไม่ใช่เรื่องดี เรามาเล่นในด่านศึกชิงแงบมานีซึ่งถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยทุกคน เล่นลึกเกิน เชสเตอร์ ตัวที่คนหาว่ากากที่สุดในเกม แล้วทำไมเพื่อนฉันมันไม่มี hyper charge เลยวะไอ้ star power เลยอะ เป็นหัวมาก มันหัวสุดๆอะ แมนดี้ แมนดี้เธอจะทำให้มันเย่ โอ้โห นั่นแหละ โอ้จุบจุบ คือไม่เข้าใจนะทุกคนคือพี่แกเนี่ย เป็น ตัวละครที่ต้องการ hyper star power มากๆแต่ฝ่ายตรงข้ามคือ อะไรเนี่ย นี่โดนหลบกันเลยเฮ้ยพลิกสถานการณ์ได้เฉย แมนดี้เธอก็ทำได้เพียงแค่โลกมนุษย์แหละว้า อะไรนะฉันลืมชื่อ มันชื่อว่าอะไรวะ โอ้โห ลืมชื่ออ่ะตัวนี้ชื่ออะไรทุกคน อ๋อเชสเตอร์ ไม่คาดคิดว่าเชสเตอร์จะทำได้ แน่นอนนะ เรากดไลค์ให้เลยนะเราไฟสีฟ้าอย่างนี้มีคนกดไลค์อีกคนหนึ่งใครกันนะ แต่เขาเล่นเก่งจริงนะทุกคน หมายถึงใครนะ เพร์ลโอ้โห เมื่อเราบอกว่าจะมารีวิว hyper charge แต่ hyper charge ไม่ได้ออกโรงเลย นี่มันอะไรวะเนี่ย จะมารีวิว hyper charge ไม่ใช่หรือ นะ โอ้เราเจอไบรอน easy เดี๋ยวนะ โอ้ยแล้วเพื่อนมาอยู่ตรงนี้ทำไม เพื่อน เหยียบได้ไหมเพื่อน อยู่ที่แอชยังเหยียบอยู่ ปั๊มแต้มแป๊บนึง โอ้โหบินอยู่ถ้าบินขึ้นเสี้ยววีได้นี่คือ หนูเลย กระโดดหลบก่อนตามจริงไม่ได้กะจะได้กระโดดหลบโอ้มีอะไรนะไบรอนนี่คือแม่นมากๆนะ ศัตรูไม่ เยอะแต่ก็ยังจะมาเล็งถูกแค่คนเดียว แถวนี้ต้องได้รีวิวเท่านั้นเฮ้ยเหลือแค่2เองนะ ขอ เวลาสักพักหนึ่งได้ไหม ไม่ให้เหยียบ ไม่บินทันด้วย อ้าวเว้ยเนี่ยอยู่นะ มันนี่เลยอ้าว เพื่อนโอ้โหเสียงแทบไม่มีเพื่อนทำไมทำอย่างนั้นเนอะ เพื่อนอ้าวโอ้โหนี่อะไร เดี๋ยว โอ้โห แมวรบกวนสุดๆขึ้นระดับ9แล้วโอ้ไต่ถ้วยตัวนี้ง่ายจึง มันยิงถ้วยกากๆกันเนาะ โอ้โหแมวที่บ้าน สร้างความน่ารำคาญถามว่าไฮเปอร์ชาร์จนี้ดีไหม ถ้าสุ่มได้อันนี้ดีแต่ถ้าสุ่มไม่ได้อันนี้ดีก็ไม่เป็นไรทุกคนก็ไม่ต้องซื้อตัวนี้เพราะว่ามิโก้เนี่ยอย่างที่เห็นนะว่ามันเก็บไฮเปอร์ชาร์จช้ามาก และ ประโยชน์ของมันคือ stun ซึ่งมัน stun จำกัดมากๆและวงเล็บข้อหนึ่งคือมัน stun ได้แค่รอบเดียวนะเพราะว่าระหว่างนั้นเราไม่สามารถเพิ่มไฮเปอร์ชาร์จได้มันไม่เหมือนเชลลี่ที่แบบกดปุ้ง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 ได้นะทุกคนที่แบบเลี้ยงไฮเปอร์ชาร์จเรื่อยๆจนกว่า ตัวเองจะตายได้อะ อันนั้นจะดูโกงไป ซึ่งมันก็โกงจริงโดยถ้าเล่นมาเนี่ยตอนนี้ตัวที่มีไฮเปอร์ชาร์จก็จะมีเชลลี่ โคคือเวลตันแต่ไม่ได้ก็คือ เดี๋ยวดูก่อนว่าโรซ่าได้ยังเอาไม่ได้โอเค แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นแจ็คกี้ที่ไม่ได้เป็น11นะทุกคนก็เลยใช้ไม่ได้ เดี๋ยวถ้าเลเวล11อาจจะมารีวิว แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวไหนนะ เอ็ดก้านี่ตัวที่แบบ นี่ ค่อนข้างจะโอเคอยู่ตอนมี hyper charge และอีกตัวหนึ่ง ที่ได้ใหม่ๆนะ โคร อันนี้คือได้มาใหม่ แล้วก็สไปร์ได้มาใหม่เหมือนกัน มีคนบอกว่าทำไม มีครั้งหนึ่งที่คนพิมพ์มาถามว่าทำไมตัวนี้ไม่ได้ hyper charge นะ พอล็อกแล้วจะเล่น hyper charge ไง ไม่รู้ คือเขาพิมพ์มาแบบไม่รู้ นั่นเองนะ ฤดูใบไม้ผลิ ชื่อ skill บางอันนี้ก็แปลกๆเหมือนกัน โดยรวมเป็น hyper charge ที่ก็ไม่ได้แย่ แต่แนะนำไม่ต้องซื้ออ่ะ <laughs> และช่วงนี้เนี่ยก็จะมีไอ้นี่ด้วย คนอื่นก่อนคลิปยาวๆว่าที่เนี่ยจะลงคลิปเดียว นี่ skin ผู้ ไปเปอร์ skin ไปเปอร์อ่ะสุดง่ายๆ ทุกคนแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะ เจ็บไม่พอ ก็คือซื้อ skin เอ็ดการ์มายังไม่ได้รีวิวเลย ซึ่งหงอคง มิโก้เนี่ยก็ไม่น่าจะได้ซื้อนะ อยากได้ทุกคน อ่ะ skin รีบเก็บจองนะ โดยเฉพาะ skin 2เนี่ย แอดเปโมไทเกอร์ กับบาเล่ โอ้โห อะไร ปรมาจารย์กังฟูเนี่ย 2 skin นี้จะไปนะ ส่วน skin แฟงอีก 20 กว่าวันนะกว่าจะไปกับอันนี้เนาะสัก3คนนี้ก็คือจะไปเกือบสิ้นเดือน เกือบสิ้นเดือนยังไม่ไปด้วยซ้ำ และสำหรับใครที่อยากซื้อพาร์ทในซีซั่นนี้ก็ซื้อไปเลยทุกคน อยากซื้อมาก ตอนนี้ก็คือ หาตังค์อยู่แป๊บหนึ่ง จะเติมตังค์ เดี๋ยวมารีวิว skin กัน แต่สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับคลิปวิดีโอที่ไม่มีสาระอะไรเลยอันนี้ด้วยนะทุกคน สำหรับนี้ก็บาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้า เย้